หากวันหนึ่ง แมลงในบ้านที่เราเคยชิน กลายเป็นผู้แพร่เชื้อไวรัสชนิดใหม่ที่ร้ายแรงกว่าทุกโรคที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์พบว่าแมลงสาบบางสายพันธุ์ เกิดการกลายพันธุ์จากยาฆ่าแมลง มันไม่ได้แค่ดื้อยา แต่มันยังเริ่มพัฒนาไวรัสชนิดใหม่ในร่างของมันเอง ไวรัสชนิดนี้แพร่สู่คนได้ แม้ไม่มีการกัดหรือดูดเลือด ผู้ป่วยกลุ่มแรกเริ่มแสดงอาการแปลกประหลาด ผิวลอกอาเจียน และช็อกอย่างฉับพลัน ผลตรวจพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ไม่มีในฐานข้อมูลไวรัสใด ๆ บนโลก ต้นตอมาจากแมลงในห้องครัวของบ้านหลังหนึ่ง ที่น่ากลัวคือแมลงกลายพันธุ์พวกนี้อยู่รอดได้แม้ในสภาพแวดล้อมโหดร้าย มันทนความร้อน ทนสารเคมี และขยายพันธุ์เร็วผิดปกติ รายงานการเจ็บป่วยลึกลับเริ่มปรากฏในหลายประเทศทั่วโลก คนเริ่มล้มป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ และไม่มีทางป้องกันที่ได้ผล รัฐบาลหลายประเทศประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน สั่งอพยพพื้นที่เสี่ยงที่พบแมลงชนิดนี้ องค์กรอนามัยโลกเตือนภัยระดับสูงสุด ไวรัสสายพันธุ์นี้อาจก่อโรคระบาดครั้งใหญ่ แม้ใช้หุ่นยนต์กำจัด แต่แมลงกลับแอบซ่อนในช่องเล็กจิ๋วในบ้าน ประชาชนหวาดกลัว เริ่มพ่นสารเคมีเองโดยไม่มีการควบคุม เกิดการปนเปื้อนในแหล่งน้ำ สัตว์และพืชได้รับผลกระทบอย่างหนัก ผู้เชี่ยวชาญบางคนเสนอให้ควบคุมด้วยไวรัสตัวใหม่ เพื่อฆ่าแมลงโดยเฉพาะ แต่ไวรัสนั้นอาจจะกลายพันธุ์อีก จนควบคุมไม่ได้ สถานการณ์ยิ่งเลวร้าย เมื่อพบแมลงแพร่กระจายในโรงพยาบาล มันเริ่มแฝงในอุปกรณ์ทางการแพทย์ และแพร่ไวรัสในผู้ป่วยที่อ่อนแอ นักวิทยาศาสตร์เร่งคิดวัคซีน แต่ไวรัสในแมลงกลายพันธุ์เร็วเกินไป ผู้คนเริ่มอยู่แต่ในบ้าน และบ้านกลายเป็นกับดักของแมลงชนิดนี้ สังคมเริ่มแตกตื่น ข่าวปลอมแพร่กระจายเร็วพอๆกับแมลง หลายคนโทษกันเองว่า ใครเป็นต้นเหตุ ความหวาดระแวงปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ ขณะที่บางประเทศเริ่มศึกษาพฤติกรรมแมลงอย่างจริงจัง เพื่อหาจุดอ่อนในการควบคุม ในที่สุด พบสัญญาณหนึ่ง แมลงเหล่านี้แพ้ความร้อนจัดในระดับหนึ่ง มนุษย์จึงเริ่มเปลี่ยนบ้านเป็นห้องปลอดแมลง ควบคุมอุณหภูมิสูงเพื่อความอยู่รอด หากวันหนึ่งแมลงในบ้าน กลายเป็นภัยเงียบที่โลกควบคุมไม่ได้ คุณคิดว่าเราจะรอดพ้นได้อย่างไร ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวชวนสะพรึงแบบนี้อีก